ครับสวัสดีครับ พบพ้อกับรายการ ดูนจารวาไรตี้เหมือนเดิมครับ วันนี้จะ สาธิตการ ทำตะขอ ยักตะขอปมเบ็ดนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ สาย PE ครับสาย PE ถัก9นะครับ เบอร์ 1.5 เบ็ดเบอร์ 9 ตา ฉลามครับ ตาฉลามเนาะ ครับมาเบิ่งวิธีการยักครับของเรา การผูก ตะขอเบ็ดครับ หรือว่าการยักเบ็ดบ้านเฮานี่แหละครับ รายการเกี่ยวกับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ การผูกเบ็ดครับ สาย PE ใส่ ไอ ที่สานแหนะครับจีมสานแหที่เก็บได้นะครับ ผูก ทำเป็นบ่วงนะครับ ทำเป็นวงครับคล้อง 1เอาสัก5รอบ2 3 4 5นะครับ นี่ครับ แล้วก็ดึง การผูก ตะขอเบ็ดใส่คันเบ็ดนะครับ ดึงให้แน่นครับ แล้ว เอามาตัดครับ มาตัด โดยการใช้ธูป ไต่ไว้ นี่แหละครับ แล้วเราก็ มันจะง่ายนะครับวิธีนี้มันจะง่ายครับ เอามาเกาะ เอามาเกี่ยวใส่ ต้องที่เราเฮ็ดใน อีนะดึงให้ตึงครับดึงให้ตึงแล้วมา ใส่ปลายคันครับ ทำเป็น วง เป็นบ่วงบ้านเฮานะครับ แล้วก็ดึงครับ เอาจาก2รอบหรือ3รอบครับเพื่อให้มันแน่นครับ มันสิง่ายครับวิธีนี้3รอบ แล้วเราเอา ด้ายของเรามาสอดครับสอด1 1ดึง 2ดึงนะครับแน่นครับวิธีนี้แน่น3แล้วเรามาพันใส่ได้เส้นนี้นะครับ เส้นที่มันนี่ครับ นี่ครับแล้วดึง แล้วมันจะยักกันเองครับนะครับเป็นลักษณะนี้ เห็นบ่เนาะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ นี่แหละครับมันสิแน่นครับแล้วตัด ปลายสายทิ้งปลายสายไว้น้อยหนึ่งนะครับ แล้วมันสิได้ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็สิได้เบ็ด งามๆครับแน่นๆครับของเรา นี่ครับ เห็นปะ นี่ครับ เบ็ดใส่ปลาดุกครับ นี่ครับ เป็นคันตรงครับ พกพาง่าย คันสั้นๆ สะดวกสบาย ผมกำลังเริ่มครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้ส่ำนี้ครับ เพราะว่าผมสิได้เร่งเฮ็ดครับ ช่วงนี้น้ำมาหลาย ปลาก็เริ่มไข่ เริ่มได้ลูกได้เต้าแล้ว เริ่มน้ำบกลง ลดลงนี่ก็ไปใส่กันครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมและติดตามครับ ให้กำลังใจกันครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ในภายภาคหน้าครับ ขอบพระคุณครับ